สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าวันนี้มาพบกับคุณครูจิ๊กในวันอังคารสีอะไรคะ
ชมพู
ใช่แล้ววันอังคารสีชมพู
วันอังคารสีอะไร
อ่ามีใครอยากจะ ให้ มีใครอยากจะร้องเพลงบ้าง
หนูจะร้องไหม
มีใครอยากนำเพื่อนร้องเพลงไหมคะ
หนังสือวันเด็ก
อ่ามีพาคินใช่ไหม น้องเดลต้า อ่ะโอเคงั้นพาคินร้องก่อนครับ ต่อไปเป็นเดลต้านะ โอเคไหม
ร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรเร็ว
ร้องเพลงอะไรครับ
ร้องเพลงผลไม้
ๆผลไม้อ่ะ
ร้องได้เลย
ร้องเลย ฉัน
ฉันคือ
ฉันชอบ
ฉันชอบผลไม้กล้วยไข่แล้วละมุดทั้งว่ามังคุดลำสันลำไยขนุนด้วยนะแต่หมดทั้งไทยมะม่วงแม่ยายเป็นรอง
จบยัง
เร็วมากเก่งมากค่ะพาคิน
ขอบคุณครับ
อ่าต่อไปเดลต้าค่ะร้องเพลงอะไรดีคะ
ร้องเพลง ร้องร้องเพลงหน้าที่เด็กดีครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวร้องไปพร้อมๆกับเดลต้าเลยนะ เพื่อนๆด้วยหนึ่งสองสาม
เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา รักความความเรียมัน ศาสนาแม่ของอาจารย์สี่วาจานั้นต้นสุภาพอ่อนหวาน ห้าหรือมันกตัญญู หกเป็นผู้รักงานเจ็ดต้องศึกษาต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญแปดบากบั่น
ไม่เกียจไม่ค้าน แปด
อยากออกไป ไม่เหมาะกับใจสมาตลอดกาล
น้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับ
การ
สมัยชาติ
พัฒนา
สิบ
จิต
ทำตนให้เป็นประโยชน์
เพื่อ
บุญคุณโทษสมบัติชาติ
ต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เก่งมากเลยค่ะอ่ามีใครอยากนำเพื่อนร้องเพลงอีกไหมคะ อ่าน้องอัลมอนด์ค่ะ
หืม
ร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรคะ
เพลงชาติไทย
อ่าได้ค่ะร้องเลย
ประเทศไทย
ยืนตรงด้วย
นานา ประเทศไทย เป็นประชารัฐ ของไทย ส่วน อยู่จะลงคงไว้
ใจทั้งมวล
ด้วยร่วมโอ้ยอย่าร้อง ด้วยทั้งร่วมไม้ กับสมา คี
ไทยที่รักสงบ
แต่
ถึงรบไม่ขาด
เอกลักษณ์จะไม่ให้ ใครคงที สละ เลือ ทุกอย่างประชาพีทะเลิงประเทศไทยทำมีไม่ใช่ชโย
เก่งมากค่ะอัลมอนด์ตบมือให้เพื่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงสวัสดีกันดีกว่า สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบ
ให้ครู
กันเธอและ
และฉันพบกันแล้วสวัสดี พบกันแล้วสวัสดี
สวัส
สวัสดีคุณครูอะไรคะ
ครับ ครูจิ๊ก
คุณครู อ่าแล้วก็สวัสดีใครอีก สวัสดีเพื่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน
ใช่แล้ว แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้มาพบกับคุณครูจิ๊กในกิจกรรมแรกนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้ในกิจกรรมแรกกันหรือยังคะ
พร้อมยัง พร้อมค่ะ
พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมค่ะ
ครับพร้อมหรือยังพร้อมแล้ว พร้อมหรือยังบอกครูดี
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเรียนกิจกรรมแรกกันเลยนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยอาชีพ กับคุณครูจิ๊กนะคะ เริ่มเลยนะ นี่ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย
ๆ เห็นไหมครับ บอกครู
เห็นครับ น่าจะขึ้นอยากขึ้น
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนี่ย เดี๋ยวเรามาทบทวนเพลงอาชีพต่างๆกันก่อนนะคะ
ดูครู ดูครูสอน
โอเคไหมคะเด็กๆ
ครับ
อ่า เดี๋ยวเรามาทบทวนเพลงกัน หนึ่ง สอง สาม คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง ทำท่าด้วยนะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วย ปราบผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง อ่ะต่อไปเด็กๆร้องพร้อมๆกันสิคะ เปิดไมค์ร้องพร้อมๆกันเลย
เปิดไมค์
ให้เด็กๆเปิดไมค์ทุกคนเลยนะคะ
หนึ่งสอง
โอเค
หนึ่งสองสามร้องเลยค่ะ
รักษาผู้ป่วยตำรวจช่วย
คุณ
จับผู้ร้าย
รักษาผู้ป่วย
บอก
มาทหารทั้งหลาย
เสียงหลายๆคนก็เป็นแบบนี้แหละ
โอเค เก่งมากเลย
บ้านเมือง
สุดยอดหลาย ๆ คนเริ่มร้องได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆฝึกไปนะคะ ต่อไปคุณครูจิ๊กมีนิทานมาให้เด็กๆฟังกัน เด็กๆอยากฟังนิทานกันไหมคะ
ฟัง
อยากฟังใช่ไหมเอ่ยใครอยากฟังเนี่ยเปิดไมค์ต่อคุณครูจิ๊กหน่อยค่ะ
ดูคุณครู
อ่ามีภาคินเปิดดูคนเดียวเลย คนอื่นอยากฟังไหมคะ
อยากฟังค่ะ
อ่ามีน้องใบพลู
อยากฟังค่ะ
ครับ
อยากฟังค่ะ
อ่าน้องเบนโอเค ขอบคุณค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลยนะคะ วันนี้มีนิทานเรื่อง อาชีพน่ารู้ เรื่องโดย มนฤดีทองกอย ภาพโดย ตู้อบ อาชีพทุกๆอย่างมีความแตกต่าง มีความต่างไม่เหมือนกัน ทุกอาชีพสำคัญมีคุณค่าในหน้าที่ เด็กๆเห็นไหมคะว่าในหน้านี้มีหลากหลายอาชีพเลย มีทั้งทหาร ชาวนา ตำรวจ บุรุษไปรษณีย์ เชฟ อ่า มีช่างตัดผมด้วย แล้วก็ยังมีแม่ค้าเนี่ยที่เราได้เรียนไปเมื่อวานด้วยนะคะ เด็กๆ แม่ค้าขายขนมนะ ต่อมา สั่งสอนมอบความรู้ คือคุณครูผู้ใจดี อบรมศิษย์ให้มีทั้งความดีและวิชา เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย คุณหมอช่วยตรวจรักษา ดูแลและให้ยาช่วยจนกว่าจะหายดี ทหารรั้วของชาติ ผู้องอาจพร้อมยอมพลี รักษาแผ่นดินนี้ ศัตรูหนีไม่กล้ำกลาย ตำรวจคอยคุ้มครองช่วยปกป้องจับโจรร้าย บ้านเมืองไม่วุ่นวาย อบอุ่นใจประชาชน ชาวนาหว่านปลูกข้าว ตื่นแต่เช้า สู้อดทน สู้แดด สู้ลมฝน จนได้เป็น จนได้ข้าวเป็นอาหาร สินค้าสารพัน เชิญทุกท่านเลือกหน้าร้าน แม่ค้าเรียกเสียงหวาน ใครเดินผ่าน ซื้อกันไป เชฟผู้ปรุงอาหารทุกๆจานอย่างตั้งใจ ถูกหลักอนามัย รสถูกใจรับประทาน นี่เชฟนะคะ เด็กๆก็จะมีหมวกด้วย พนักงานส่งของแคล่วคล่องพร้อมบริการ ส่งสินค้าอาหารถึงผู้รับทันเวลา อาชีพช่างเสริมสวยคอยช่วยดูแลลูกค้า ทำผมเล็บแต่งหน้า สวยสง่าแสนถูกใจ อาชีพมีมากมายทั้งหลากหลายหนูเลือกได้ หนูอยากเป็นอะไร แล้วต้องทำอย่างไรดี อ่า เด็กๆคะ นิทานก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในนิทานเนี่ยมีอาชีพอะไรบ้างคะเด็กๆ
ตำรวจ
ตอบคุณครูได้บ้าง
กับ
คุณครูดัง
กินอยากเป็นคุณครูค่ะ
มีพนักงาน
คุณหมอทหารตำรวจมีอะไรอีกไหม
พนักงานส่งของค่ะ
อยากเป็น บอกคุณครูฟังเบาจะเป็นคุณ
กับเบอร์สาม
เชฟ
มีอะไรนะคะน้องพาว
มีชาวนา
เชฟนุ้ย
พนักงานส่งของ
แล้วก็ชาวนาด้วย
มีเช
มีตำรวจ
ฟ
อ่าน้อง
บอกครูดิ
อ่า
มีตำรวจ
ส่งของ
กับ
แม่ค้า
โกโก้บอกว่าอะไรครับ
นะคะ
น้องพาวบอกว่าแม่ค้าโหมีหลากหลายอาชีพมากๆเลยนะคะ เด็กๆเนี่ยความจำยอดเยี่ยมเลย
อาชีพ
ค่ะซึ่งวันนี้คุณครูจิ๊กก็มี
เชฟ เชฟ
อาชีพอื่นๆ นอกจากในนิทานมาให้เด็กรู้จักด้วย เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่ามันจะมีอาชีพอะไรบ้าง
เดลต้า อยากรู้ไหม
ค่ะ
อยาก อยากรู้บอกครูแล้วบอกพี่ทำไมบอกครู
อยากรู้ไหมนะ
อยากรู้
อยากรู้ อยากรู้ค่ะ
อ่า
รู้ค่ะ
อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้อาชีพต่างๆ นอกเหนือจากในนิทานกันดีกว่า เด็กๆจะต้องตื่นเต้นแน่ๆเลย ค่ะ อาชีพแรกเลยนะคะก็คือ นักฟื้นฟูพื้นที่สีเขียว อ่า เด็กๆรู้จักไหมคะ มีใครรู้จักบ้าง อ่า เดลต้านะบอกว่าไม่รู้จักใช่ไหม ค่ะ นัก เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ อาชีพนักฟื้นฟูพื้นที่สีเขียว นี่ก็คือเขาจะแต่งกายแบบนี้นะคะเด็กๆ เขามีหน้าที่ปรับเปลี่ยนพื้นที่ต่างๆ ให้มีต้นไม้สีเขียวๆ อ่า เพื่อให้มีทรัพยากรธรรมชาติเพิ่มขึ้นนั่นเอง เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งสถานที่ทำงานของเขานะคะเด็กๆ ก็จะเป็นทำงานที่อาคารและสถานที่ทางธรรมชาติ อา อาจจะไปลงพื้นที่จริง ไปปลูกต้นไม้แบบนี้นะคะเด็กๆ ต่อมาเลย อาชีพนักธรณีวิทยา พูดตามคุณครูจิ๊กสิคะ อาชีพ
พูดตามครู ไม่รู้ พูดตามอาชีพ
นักธรณีวิทยา
อาชีพวิทยุ นัก
มีวิทยา
นัก นัก
เอาพูด
นักเทีย
นัก วีนัก
เก่งมาก
พูดตามครู
นักทำเววี
นี่
มี
เด็กๆ ลองดูในภาพสิคะ เขากำลังทำอะไรนะ
ทำอะไรบอกครูดิ
รู้ไหมคะ
ที่สาม
ขุดดินค่ะ
ขุดดิน
อ่ากำลังขุดดิน
ขุดดิน
อะไร
หรือว่า
บ้าน
สำรวจ
ขุดดิน
หรือว่าสำรวจทรัพยากร
มา
ทรัพยากรเชื้อเพลิงและแร่ธาตุที่อยู่ภายใต้พื้นดินนั่นเองนะคะ เด็กๆ อ่า นักธรณีวิทยาเนี่ย เขาก็จะหาแหล่งทรัพยากรเชื้อเพลิงและแร่ธาตุภายใต้ดินเขาก็จะขุดขุดลงไปนะคะ
ค่ะคุณครูพี่สวัสดี คุณครูปาน
เด็กๆ สถานที่ทำงานเลยก็คือ สถานที่กลางแจ้ง ห้องทดลองหรือห้องวิจัย แล้วก็สำนักงานประจำองค์กรของนักธรณีวิทยานั่นเอง นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาเลย อาชีพนักร้อง เอ๊ะ เด็กๆ รู้จักอาชีพนักร้องไหมคะ
นักร้อง
มีใครรู้จักบ้าง
มือ
นักร้องกับคุณเชฟค่ะ
นักร้องครับคุณครูรู้จักนักร้อง
อืม อ่าเด็กๆเคยเห็นนักร้องที่ไหนบ้างนะ
เห็นนักร้องที่ไหนบ้างนะ
เคย
เคยเห็นที่ไหนบ้าง
คือเห็นที่ในโทรศัพท์ที่เรา
ที่ ที่ ที่
ที่คุณดูใช่ไหมก็จะออกเป็นนักนัก
นาทีละคน
ร้อง
อาพาคินก่อนเคยเห็นนักร้องที่ไหน
อาพากิน เคยเห็นนักร้องที่ไหนครับ
อ่ะตอบครูดังๆตอบครูดัง
ก็ใส่ชุด ใส่ชุดนักเรียน
ๆเจอนะคะเจอนักร้องในไหนนะ
เจอนักร้องในโทรศัพท์แล้วก็
โอ
เห็น้มันใส่ ใส่ชุดขาวๆแล้วก็ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้
อ๋อใส่ชุดสีขาวร้องเพลง
เยอะแยะมากมายเลยของมันไม่รู้อะ
อ่า น้องพาวเจอที่ไหนคะ
ในทีวีค่ะ
ก็เห็นในทีวีค่ะ
เห็นในทีวีค่ะ
แต่หนูชอบเค้ก
ทีวีใช่ไหม เก่งมาก
ใช่ เคยเห็นอยู่ในอะไรนักร้องอ่ะ
ค่ะ
ในในทีวี
ใน
โอเคเลยค่ะน้องพาว นักร้องเนี่ย เขาก็จะมีอาชีพ ในการร้องเพลง เขาก็จะแต่งกายได้อย่างอิสระเลยนะคะ ตามความเหมาะสม ในการร้องเพลงนั่นเอง อ่า นักร้องเนี่ยเขาก็จะใช้ เสียง ของเขาเนี่ยที่มีคุณภาพมาร้องเพลงให้กับเด็กๆเนี่ยได้ฟัง ทำให้เกิดความสนุกสนานและเพลิดเพลิน ซึ่งสถานที่ทำงานของเขาเนี่ย อย่างที่เด็กๆบอกเลย อ่า ก็จะเป็นสถานบันเทิง งานคอนเสิร์ต หรือว่าห้องอัดเสียง อ่า พวกเขานะคะก็จะไปร้องเพลง บางครั้งเขาก็อาจจะไปออกรายการร้องเพลงในทีวีที่น้องพาวบอกใช่ไหมคะ ถูกต้องเลย ต่อไปเป็นอาชีพนางแบบ เด็กๆพูดตามสิคะ อาชีพนางแบบ
น้องพาพูดตาม
พูดตามครูอาชีพ
อาชีพนางแบบ
ใครอยากเป็นนางแบบบ้างไหมคะ
อาชีพนางแบบ
อาชีพจำแบบ
นางนางนาง
เก่งมาก มีใครอยาก
มี
อาชีพ
เป็นนางแบบไหมคะ
ใครอยากเป็นนางแบบไหมคะ
อาชีพ
นางนางนาง
บอกคุยบอกคุย
อยากเป็นอยากเป็น
ชีพชีพ
อ่าหลายคนอยากเป็นนะ เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังว่านางแบบนางแบบเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง
นั่งดีๆนี่อย่ามอง
อาชีพนางแบบนะคะ เขาก็จะแต่งกายสวยงามตามความเหมาะสมในการทำงานนะคะ เขาเนี่ยจะมีหน้าที่นำเสนอผลงาน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ศิลปะต่างๆ เครื่องสำอางเป็นต้นนั่นเองค่ะเด็กๆอ่าซึ่งสิ่งสถานที่ที่เขาทำงานเนี่ยนะคะ ก็คือพวกสตูดิโอ งานแฟชั่น
โกโก้
อ่ามีใครยังไม่ปิดไมค์ไหมคะ
เด็กๆปิดไมค์ด้วยนะ โอเค ขอบคุณค่ะ เสียง
ขอบคุณค่ะ ใช่แล้วนางแบบเนี่ยเขาจะทำงานที่สตูดิโอ แล้วก็งานแสดงแฟชั่นต่างๆ เขาเนี่ยอาจจะไปทำงานที่สตูดิโอ แล้วก็ถ่ายรูปลงปกนิตยสารแบบนี้นะคะเด็กๆ หรือว่าอาจจะไปทำเป็นโฆษณาต่างๆนะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ต่อมาเลยคือ อาชีพนักธุรกิจอ่าเด็กๆพูดตามสิคะ อาชีพนักธุรกิจ
นักธุรกิจ
โอเค เก่งมากค่ะ
อาชีพนักธุรกิจค่ะ
ละ
อาชีพนุ
กิจ
โอเคค่ะ พูดแล้วปิดไมค์ให้คุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อาชีพนักธุรกิจเนี่ย เขาก็จะแต่งกาย โดยการที่ใส่สูท มีเนคไท อ่าเขาว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการนั่นเองค่ะ ถ้าหากเป็นเจ้าของกิจการในบริษัทเนี่ย เขาก็จะมีการใส่สูท มีเนคไท ใส่เสื้อสีขาว แต่ถ้าเป็นนักธุรกิจที่อิสระเนี่ย เขาก็จะแต่งกายตามความเหมาะสมนั่นเองนะคะ ซึ่งนักธุรกิจที่คุณครูนำมาให้วันนี้ก็คือนักธุรกิจที่ทำงานในบริษัทนั่นเอง แล้วก็ทำในอาคารสำนักงานต่างๆ เขาเนี่ยก็จะมีการทำงานในอาคารนั่นเองนะคะเด็กๆ อ่า แบบนี้เลย ต่อมาคืออาชีพมัคคุเทศก์ ไหนเด็กๆลองพูดตามสิคะ มัคคุเทศก์
มัคคุเทศก์
เก่งมากค่ะ อาชีพมัคคุเทศก์เนี่ย เขาก็จะมีอุปกรณ์ด้วยนะคะเด็กๆ อ่ามีธงไว้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ย เห็นว่ามัคคุเทศก์อยู่ตรงไหน ซึ่งหน้าที่ของมัคคุเทศก์นะคะ เขาจะให้ความช่วยเหลือ ให้ความเข้าใจทางด้านวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ แล้วก็เหตุการณ์ในสมัยต่างๆ ตามสถานที่ที่เขาเนี่ยได้พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวนั่นเองนะคะเด็กๆ อ่า ซึ่งสถานที่ที่เขาทำงานเนี่ยก็คือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ หรือว่าบริษัทนั่นเองค่ะ มัคคุเทศก์เนี่ยเขาก็จะเหมือนเป็นไกด์พาเด็กๆเนี่ยไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ เด็กๆก็ต้องเดินตามมัคคุเทศก์ไป เพื่อที่จะไม่หลงทาง แล้วก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่นั้นว่ามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างไรนั่นเอง ต่อมาเลยคือ อาชีพฟรีแลนซ์ไหนพูดตามสิคะ อาชีพฟรีแลนซ์
เป็นค่ะ
ฟรีแลนซ์ค่ะ
อาชีพฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์ค่ะ
เก่งมากเลยขอบคุณค่ะ
ฟรีแลนซ์เองค่ะ
อ่า อาชีพฟรีแลนซ์ก็คือ อาชีพที่มีการแต่งกายตามความเหมาะสมในการรับงานนะคะ อาชีพนี้เนี่ยเขาจะเป็นอาชีพที่อิสระนั่นเอง เขาสามารถรับงานได้หลากหลายงานเลยค่ะเด็กๆ ซึ่งสถานที่ทำงานของเขานะคะก็คืออาจจะเป็นที่บ้านหรือว่าสถานที่ต่างๆตามความเหมาะสมของงานนะคะ นี่จะแต่งกายแบบสบายๆแล้วก็อิสระเลยนะคะเด็กๆ ต่อมาคือคำถามท้ายบทเรียนอ่าก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำถามท้ายบทเรียนเนี่ย เด็กๆจำได้ไหมคะว่าวันนี้คุณครูจิ๊กนำอาชีพอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้บ้างคะ
นะอ่ะอาชีพอะไรบ้าง
อาชีพเชฟอาชีพช่างตัดผม
นักร้อง
อาชีพ
นั่งฟอง
เชฟ
ใครไม่รู้อย่าเพิ่งพูดนะ
เชฟ
มีนักร้อง
อาชีพค่ะอะไรอีกนะ
มีเชฟ
อาชีพตำแบบ
นางนะ
รัว
มีนางแบบ
ไม่ต้อง
มีอะไรหน้าที่เขาขุดดินนะคะเด็กๆ อาชีพอะไรคะ
ธุรกิจ
มีนักธุรกิจ
นั่ง
และอาชีพอะไรที่เขาต้อง ศึกษา แหล่งเชื้อเพลิงใต้พื้นดินเด็กๆจำได้ไหม
นักธรณี
ใช่แล้วเก่งมากเลย
ธรณี
แล้วใครที่จะต้องไปปลูกต้นไม้เพื่อให้มีพื้นที่สีเขียวเยอะๆเนี่ยคืออาชีพอะไรคะ จำได้ไหมคะ
นักฟื้นนักฟื้น
นักฟื้นฟูค่ะ
นักฟื้นฟู
ใช่แล้วคือนักฟื้นฟูพื้นที่สีเขียว
ไม่ได้ครับ
เขาจะไปปลูกต้นไม้เพื่อให้มีพื้นที่สีเขียวใช่ไหมคะเด็ก
เขียว
พื้นที่สีเขียวค่ะ
ๆอ่า แล้ววันนี้คุณครูจิ๊กก็มีคำถามท้ายบทเรียนมาให้เด็กๆรู้เรียนรู้กัน นี่ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าอาชีพไหนนะที่มีหน้าที่หาแหล่งทรัพยากรเชื้อเพลิงและแร่ธาตุ คือรูปไหนคะเด็ก
ลูกที่สามค่ะ
ๆใช่หรือเปล่านะ มีใครตอบอีกไหมคะ
คุณครูตำรวจ
ลูกที่สามค่ะ
รูปที่สาม
ไม่ใช่
รูปที่สามเขากำลังทำอะไรอยู่ลักษณะเป็นยังไงคะรูปภาพ
ขุดหาแร่ค่ะ
ขุดดิน
แรกค่ะ
ขุดดินค่ะ
ถูกต้องเล
ที่หนึ่ง
ยเดี๋ยวเรา
อันที่สองเป็นคุณครูอันที่
มาดูกันดีกว่าว่าเด็กๆตอบไหม
สามเป็น เด้ง
ตอบถูกไหมนะคะเด็กๆอ่า ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆอ่าเขาก็จะเป็น คนที่ หาแหล่งทรัพยากรเชื้อเพลิงและแร่ธาตุนั่นเอง ส่วนภาพที่สองภาพที่หนึ่งคืออาชีพอะไรคะภาพนี้ ชุดสีน้ำเงิน อาชีพอะไรคะเด็ก
ตำรวจค่ะ
ๆอ่า
ตำรวจกับคุณครูค่ะ
ตำรวจเก่งมากเลย ส่วนอาชีพนี้ล่ะ
ตำรวจกับคุณครู
คืออาชีพ อาชีพอะไรนะ
คุณครูค่ะ
เก่งมากค่ะ
ตำรวจ
ซึ่งไม่ใช่คนที่หาแหล่งทรัพยากรเชื้อเพลิงและแร่ธาตุนะคะสองอาชีสองอาชีพนี้ไม่ใช่นะอ่าเด็กๆตอบถูกต้องเลย ต่อมาคืออาชีพไหนนะที่มีหน้าที่ หาข้อมูลสถานที่ต่างๆให้แก่นักท่องเที่ยว พาท่องเที่ยวพานักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวแล้วก็ให้ความรู้ด้วย คือภาพที่เท่าไหร่คะ
สองค่ะ
แล้วภาพแรกคืออะไรคะ อาชีพอะไร ที่ถือกุ้งอยู่อาชีพอะไรคะเด็กๆใช่หรือเปล่าภาพแรก
เชฟครัว
เชฟใช่ ใช่พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวหรือเปล่าคะ
รูปที่สองค่ะ
ใช่
พูดดี
อ่าไม่ใช่
สอง
ไม่ใช่
ภาพที่สองใช่ไหมนะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะหนึ่งสองสามถูกต้องเลย คือภาพที่สองนั่นเอง เป็นมัคคุเทศก์นะคะ เด็กๆที่ให้ข้อมูลแก่นักท่องเที่ยว
เทพ
อ่าแล้วภาพสุดท้ายคืออาชีพอะไรคะ
ชาวนาค่ะ
ชาวนาภาษาอังกฤษว่า
ชาวนาโอ้เด็กๆตอบได้สุดยอดเลย ถูกต้องค่ะ วันนี้เด็กๆทำกิจกรรมได้เก่งกันมากๆทุกๆคนเลยนะคะ ตบมือให้กับตัวเองด้วยอ่าสุดยอดมากเลย เด็กๆได้เรียนรู้ไปหลากหลายอาชีพเลยนะคะอ่าโอเคเลย เดี๋ยวต่อไปคุณครูกิ๊กให้เด็กๆเนี่ย ได้พักพักแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อไปทำกิจกรรมต่อไปกับคุณครูนะคะ โอเคไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณครูเปิดเพลงให้นะคะ
กลับมาเจอกันเก้าโมงสามสิบห้านะคะ
เตรียมกระดาษเตรียมสีเทียนด้วยนะคะเด็ก
สวัสดีค่ะครู
อ่า
สวัสดีค่ะครู
คุณครู
ๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูบีกับคุณครู
ๆกับคุณครูปอง
คุณครูปอนจ๋า
จ้า